ปริศนาระดับน้ำมีด้วยกันทั้งหมด ห้า จุด อ่ะ เราขอเรียงเลขอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เริ่มจาก teleport ที่จุดที่หนึ่งก่อน แล้ววิ่งลงมาข้างล่าง จนมาเจอป้ายอันเนี้ยทำลายป้ายแล้วข้างในอ่ะจะเป็นถ้ำ พอเราเข้ามาในถ้ำเราจะเจอรูปจิตรกรรมฝาผนัง ให้เราเอากล้องอ่ะถ่ายรูปเก็บเอาไว้ ตัวที่รูปเนี่ยจะบอกว่าน้ำแต่ละจุดควรมีระดับประมาณไหน มันจะมีต่ำสุดตรงกลางแล้วก็สูงสุด แล้วเราก็ teleport มาที่จุดแรก ตั้งค่าน้ำให้เป็นระดับต่ำสุด โดยมันจะมีหินสองอันเนี่ย อันนึงกดเอาน้ำลง อีกอันนึงเอากดเอาน้ำขึ้น แล้วเราก็บินไปที่จุดที่สอง โดยจุดนี้ตอนแรกมันจะยังไม่มีน้ำ แต่มันจะมีหินน้ำอยู่ พอเราทำลายแล้วเราก็เซตน้ำให้เป็นระดับสูง แล้วก็บินไปที่จุดที่สาม ตรงนี้เราเซตน้ำเป็นระดับกลาง กลับไปที่ teleport แล้วเราก็มาที่จุดที่สี่ ตรงนี้ก็เป็นระดับกลางเหมือนกันเนาะ แล้วก็ใช้ลมบินไปจุดที่ห้า จุดนี้มาถึงตอนแรกยังไม่มีน้ำ เราต้องปีนขึ้นไปก่อน เพราะว่าน้ำอ่ะมันอยู่ข้างบนแล้วมันมีหินขวางอยู่ อ่าเนี่ยหินก้อนนี้ขวางอยู่ก็ใช้พวกดาบใหญ่ทำลายหินหรือใช้นี่กางโล่เลย แล้วก็มาเซตให้เป็นระดับต่ำสุด เราก็ลงมาที่พื้นมาตรงกลางๆเนี่ย มันจะมีไอ้เสาแท่งๆเนี่ยห้าอัน โดยมันก็จะมีขีดบอกว่าอันไหนคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อเทียบกับหินข้างล่างแล้วอ่ะ ก็คือให้เราเหยียบตามลำดับเหมือนกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า